โอละนอ เอาละนี่ปันวันเนยแจมจอปันวันปันวันเนยแจมจอปันวันนี่ละหมอลำกันทางภาคอีสาน เสือหมอลำวิทยานามสกุลหอมหวนบ้านเกิดอยู่บ้านถุงแค่ ตำบลเพชรใหญ่ อำเภอเมืองพ้นจังหวัดขอนแก่นนั่นละแม่นบ้านเกิดเมืองนอน อีพ่ออมหอมหวนพ่อบุญจันทร์ขมเอาอ่อนแม่สำลันพิมผ้าอีแม่สนันน้อยล้มบนพ่อประจวบจำปาเป็นคนบอกเป็นคนสอนอย่าฟ้าวเปิดอย่าฟ้าวนายให้ฟังไว้ โอ้ละนอ นอ คนเอ๋ย เอาละนี่ละกันฟังเด้อเจ้าบ่คนละพอสัทธาฟังเด้อเจ้าคนพอสัทธาเมื่อนี้เป็นเวลาพกองบุรณนทรงศาสนาละกะปงงานเรื่องทำบุญทำไปแล้วมันจะเสื่อมละที่สูญหรือคืนของเก่าอานิสงส์บอกละว่าสิชัดตัดตอนออดกลางคืนก็มีหมอลำก่อนไม้เอาเล่าสาวเรื่องลำก่อนนี่เป็นเครื่องลำเศษตอนสองในฐานะสามองอโบหันฝีป่าพุทธละเนืองนั้นหากควงแจงคือคุณผู้ที่สองคือผมหมอลำเลียนใหญ่เลี้ยงแหนนดูเห็นว่าเจ้าหมอลำใหญ่ตลอดเจ้าลำดีตลอดพวกเมนที่บัณฑิตนักปราชญ์ตลอดคณะญาติพระสงฆ์องค์การขอละแต่เจ้าอย่าท่านอย่าถืออย่าโทษขอแต่เจ้าอย่าโกรธปล่อยดาลามีต่อผมลำบอนดีในกระเตอกันเติงลำเดินแม่ในกะลำบ่อเกิงขาดขาดเขินเขินเห็นอยากได้แต่เงินสัทธาว่าจางบาประจำผมและบ่มาลำเสียงคาย่านแต่เสียเวลาละพระเจ้าพี่น้องผู้วางสั่งกองบุญเดี๋ยวนี้ผมคิดบุญยุงอยู่พ่อแห้งนาตาศิลคำก่อนขาดภูมิความรู้แต่เสียอดสาสู่ฟังไปหอดหงบ่บ่ลุงแม่ปะจะเอื่นนาว่าคนเบาน้ำกันวาดแบบมาแก่เป่าเบาบางแล้วแต่เจ้าจะพาเดินกำข้างอย่างเดียวก็ห้ามแล้วขออย่างเดียวอย่ามาทำมาสองงอแง่หาแง่ลักษณะแหล่แผ่ดงอไว้เทือนลังผู้ฟังบันพาดฟังบ่ฟังยาหัวล้อบางที่ไปศพหมอตาวดีก็เป็นได้แต่เขาย่อผู้ยิ่งไว้ละหัวที่สาก่อนตอนต่อไปข้างหน้าความลูกตาวดีคนเหนื่อยคนคนเหนื่อยคนซื้อว่าคนเน่าเนี่ยมันแข่งแต่การงานวาสนาสมพานแข่งกันบ่มีได้เห็นเด้อพอเห็นเด้อแม่เห็นคนที่หุ่นให้ย่อโตเกินล้วนบัดว่าเบียบ่ล้วนที่อมโปนังเอาที่อมโปนังเอา บัดนี้ยาวนี่ท่านบาดนี้หมอแค้นเฮาบาดนี้ให้พี่น้องฟังสะก่อนเวลาบ่หลายบาดนี้ป้าย เอาฮานี่ละขันเมาสามนันสาก่อนนอรู้ว่าผู้จงก่อนล่างลาผู้ฟังมันเยอะที่เดินไปนะไปหาก่อนมาต่อเอาล่อนรอได้ละมันบัดนี้ฟังบันต่อไปโอ้ยนั่นแล้วนั่นนาละขันมาจากเก่าเดือละบังบอนบันบอนบาลาสีธาตุละปางก่อนดื้อปาละปานางพิมพ์พระอยู่เดี๋ยวเป็นห้าพระองค์หนีไก่สั่งบารมีเบยแพ้ตามกระแสแม่น้ำตันหาลองลอยผานั่นแหละพระจันทร์โคเริ่มคอยสงัดเงียบวังเวงอย่างละบะเลงดนตีละเปียจบสิทธิประมูดินเลยเข้าบันโทมลมเป่ารับเพียงผ้ามีเงานอนซ้อนก็กระเหนื่อยได้นั่นละได้ออกตุ่มแล้วบ่อยพระองค์เตือนบันทมละเด็ดยังวังหลวงปวงในใจอ่อนเปิดดูก่อนทางนาศิลาเมียสมบันวดเบื่อนั่นแหละกระดองเต่าห้าสนมงางพร้อมมองที่ใดละมอมน้องเพียงเจ้าเสน่หานาฬิกาตีปิ่งเรียงคืนยืนจ้องพระองค์มองดูหน้าเพียงพระลูกอ่อนพระกันนอนเดือละมันมืดจะบ่ค่อยได้ตื่นมาเจ้านั่นละกะลาหุ่นลูกลาเบิ่นทานอนหลับเอามือจับตัวคุ้ยซ้ำคนตายแล้วมองดูแถวทางข้าสนมนางดาเดือนเดือนพร้อมรับป่าไม้สนมไม่หวนหนแสงนั่นแล้วละสว่างสอดพลวังใหญ่พนีอ่อนสนมนอนป่ากายในป่าไทยใจหายน้ำไหลไหลกลกองปากกระดองหลอนเต้าถึงนั่นแหละก็นอนหงายพองความกองคนบนพึ่มอย่างนั้นแหละก็เมืดเอื้อมขึ้นพระองค์นายสงสารจิตลำข้านคนเดียวเที่ยวจะภาษาท่านประสบการณ์เห็นแล้วแนวได้บ่ได้ว่าสำรวมกายว่าจาหลายตันลบโคบทวนสมควรแล้วห้ามห้อนลูกเขาเอ้ยคันมีหนาวเนี่ยก็ต้องมีอ่อนมีอ่อนมีแข็งมีเด้อแม่ละมุแสงสุริโยมืดมาหาจะคันมีดำมีแหล่เลี้ยงปุ่นคนมุยอย่างการแลกอุ้ยปุยปั่นตำสมสกปูสิหาทางซอยอยู่แก้วแก่เก็บตายตอนสันเด็ดไปสวนนวลนวลทนกันแนมไปเห็นคนเฒ่าตายหงเมนเนาที่ละพระทวดหมูเจ้าตันหน้าพองทางเสียนั่นแล้วจำพวกพออ่างถูกยังตะแลงเห็นล้วนดื้อแม่ละตะเป็นน้ำมาลิ้นพอใบเห็นล่วงหล่อแต่งตัวปอถือผ้าอัตลานุ่งห่มโสมนั่นแหละก็นักบาดแผลกะแพ้ผ้าห่มเหลือง เอาฮานี่ละค่ะแม่เอ้ยแม่คนสีสาวออกเสียงนั่งอยู่ริมถนนพระองค์วนไปเห็นสิประการจวนแจ้งตามในฉันเป็นแหล่งสารถีคำชีฉันแม่นอย่างล่านี่พระโกนคิวพรหัวนายนั่นแล้วฉันทุนบ่มัวผู้ถือเพศพระมาจันพระองค์จวนในฉันเต้าคืนมาบ้านกลับคืนมานอนนิ่งกับเมียบ่ได้ห่างจากว่าเคาะเรือเลิงพระองค์เมื่อคืนนั้นสันสายนั่นแล้วแต่แนวขี้ลายเบื่อไหนนะสนมป่าทั้งนมเทิงหืมสู่คนกลกองพระองค์น้องบูทวนสมควรเบื่อในคือคนตายบ่อนั่นยังอ่านนาธานีเนือกนั่นแหละว่าในโลกนี่บ่มีอยู่ทางไปตัดสินใจทั้งที่หลีกหนีมันพ้นวัดตาวนในหัวกระแสชนไหลลังสิไปฟังกลางหน้าเรือพวงลวงเลยอาศัยแพ้นั่นละเบยข้ามฟังกระแสสินไก่ลาอยู่พินคนจะบ่วางอย่างทั้งสิ้นตัดสินใจนี่นาเพียงพระบ่ได้ยาทั้งลาหุ่นลูกลาเบิดถาดวนไว้โอ้ยนั่นแหละขยับเข้าไปเดี๋ยวละมันใกล้ใกล้เอามือลูกสองปางหอมแก้มนางย้ำละประทับใจหลายครั้งมีนางยังเห็นหน้าลาหุ่นลูกอ่อนสายสามอนลูกแก้วแทงข้างแม่นอนเพราะนั้นเดือสิกากกันก่อนไก่หางกลางอกอุปมาคือนกภาคเสยส่งสู้เฮานี่หนูเคยหาไปรำวางทิมปล่อยอดสาคอยอยู่บ้านบ้านสมซอยเกินสร้างนั่นแหละก็เสร็จแล้วลุกขึ้นเดินชังในฉันจำเอาวรคันจากใส่อันยังมาสิทธัตถะของเจ้าของเฮาประทำชีปักพาชีเลียนห่อห่อฝ่าสุบโยมแหวกนั่นแล้วอากาศเท้าลมลมทั้งพิสบาทตัดไปถึงอโนมาแม่กระแสใส่น้ำสังเล็ดลงหลังมาพาชีเลียบลำมือขวากำดามเงาตาขึ้นใส่เสียนตานั่นแหละพวกเกศาออกเขียงทางเราอธิษฐานมักขวานมาละพระเกตไปถึงฟ้าเอาไปบรรจุไว้เจดีย์ทวนทีกุนมันนี้พระอบคำเดือละมันนอไว้ถึงฟ้าสุสวรรค์จานั่นแหละตัวโลกวาสันพระองค์ทรงสยิ้มพรน้ำสมุทรคงค่าปันมีตีตองปัตตวีในห้องโลกากวยแกงมาหาพมเดือละมันถูกแห่งอดินป่าวันว่ามนุษย์สาโลกไตโลกลุมสมศาสตร์เกิดมีการปฏิบัติบุญวายเอาสาธุการจอมเงาผู้มีโลกนาถเนืองนั่นแล้วจากพระบาทเจ้าเนาขาละบังธรรมรัตติการับพระพุ่มเบิกสภาหมู่ผู้สามีสังกากีวรนุ่งสะองค์พงพร้อมพระองค์ภายเบาผ่าอันตราวีปันสังนั่นแล้วนายฉันล่างมาขึ้นเข้าสู่นครฉันเลยฉันให้เจ้าเรียบเต้าเราไปบอกต่อวิมผ้าพอไปถึงกลางทางแตกตายออกมาในฉันมาถึงบรรยานไปบ่ได้อยู่ทูนแม่พุ่มไม่หูไข่คอก็ดีพิมพ์ผ้าหูเด้อละมันจางเสียมจางสีให้จมกันแสงจนตาแดงเฮหุ่นบนนำผัวแก้วแนวผัวหนีไก่ข้างเนียมกำบ่ดูเมื่อสิป้าเมียแต่ละครั้งสั่งน้องบ่แต่นน้ำนั่นแหละพระเนตรบ่เอื้อนให้จมลมจับแม่นผู้ใดสิมารับกันแม่พิมพ์ไปเลี้ยงบัดนี้ฟังเสียงไงพิมพ์อะไรเด้อเยอะพอบ่มีไปผัวพอพิมพ์พายดอกใส่หมอ น แล้วพิมพ์จากเกิดเดือดร้อนบ่มีบอนอย่าใส่ผัวนี่ไปกลางคืนเตือนมาบ่เห็นได้ นางอยากตายลงนี่เป็นพี่เอ้ยน้ำสืบเกียน เบิ่งดีรักนี้ไปคือหมอนี่แม่ใหญ่สิยอมฝ่ายจนเล่าหาอยู่ตัวเมืองบอกให้น้ารู้เรื่องเพียงว่าบ่มีผิดกับใครน้องพอให้พิมพ์นอนคิดกับเปลี่ยนใจกับใครบางขันสั่งนางจริงแท้สั่งหมดเลยทวนเทีย ลูกชายเฮาก็มีไปสิเป็นผู้เลี้ยงโอ้ยเสียงไห้ แม่นแอวันโอ้ยเสียงไห้ แม่นแอวัน โอ้ยน้องโอ้ยน้องน้องน้องนาง แล้วพิมพ์ประบานเบียข้อเลิงใส่กับบานหัว บ่มีผัวนำเข้าดอกหมู่คนเสียนเยยแต่ก่อนเคยมีสอนสายสมอนอยู่เคียงไหล ยังไปใส่กับบ่ได้คนสิเบาเก่าขวัญสั่งบอกเกียรติตัวหนวนเบิงหัวใจเมียเบิงแน่นอแม่นได้เสียกับไผจังได้ไหลลืมน้องหรือพี่ของค่อยดาวสู่ผู้ไม่เปิดน้ำเบื่อเบื่อน้ำไข่สั่งบ่บอกให้อู่สั่งอำเบืองหนึ่งคำลักนี้ไปซ้ำเบื่อนายสายสมอนเมียกำลังนอนหลับประทับเคียงเฮียงพี่สินี่มีไอเป็นไม้ใช้ได้เอ้ยสิบ่ตองลูกที่เป็นกำบาพอสั่งบอกคิดที่ทวนคำนวณบางจังอ่างนี้ คิดเด่นนี้คิดเบิ่นเนานอนมุ่งยุงตอมพิมพ์กะไลพี่ไปเสือคำไผ่ สั่งสิป่าน้องทิมพิมพ์ใบบลำแลสิเป็นเงือกเป็นเขแล้วแต่ใจประสงค์ตายสิลงคุมเดียวดอกแม่นคำผู้ใดเบาตายเป็นปีกะสิเลี้ยงบ่หนีข้างหางอ้อยสั่งกะสั่งตั้งแต่น้อยอย่าสั่งมากเกินการเหลือประมาณอาโคนอพุทโธบอกคนเวียนเป็นกับเป็นพิมพ์ใหม่เหลือใจเอ้ยน้ำผัวเมียง น้ำตาไหลเกลือกิ่ง ทะไหล เลียว ส่วนทะเล โอ้ยเด้งยายน้อย โอ้ยน้อยโอ้ยน้อย น้อยนา โอ้ยคำนางจังว่าการลำเตยว่าการลำเตยว่าการลำเตยขันมาตั้งแต่เวียงจันทน์ก็จังว่าการลำพันตั้งแต่เวียงจันทน์พ้น ว่าบนของอายว่าบนของอายฮะละตัวนี้มันต่อยต่ำโอ้ยจันเสียกเด้อมันไม่คำโอ้ยสันสีปั๊มเด้อมันไม่อยู่สู้ขึ้นมันบ่สูงจังว่าเจ้าเติงเลิงว่าเจ้าเติงเลิงเป็นเกิงกาสิฮอนเป็นมอนกาสิอมคุมเจ้าโยบ่เศร้าบ่จริงคันอายบ่เบาคันบ่เอาเด้ออายบ่วามสัจจะใช่บ่ว่าแลมันไม่มาเปิดบ่เป็นซ้อนแล้วละนานอนในนี่นาสอนละนานอนในนี่นาหางตาเจ้าสักเธอลือคันหางตาเจ้าสักเธอลือฉันหลงรักเธอแต่โดนแล้วฉันหลงรักเธอแต่โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วแต่โดนแล้ว